สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูวัฒน์เยประเสริฐอยู่อสามทับห้าครับวันนี้ผมจะมาทำไอศครีมเขย่าครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียม ถุงซิปก๊อกขนาดเล็กและก็ขยะ ขนาดใหญ่ครับ น้ำแข็ง เกลือและก็นมครับ ตักน้ำแข็งลงไปในถุงใหญ่ครึ่งถุง ตักเกลือลงไปห้าช้อน เทนมลงไป เอาถุงนมใส่ลงไปในถุงน้ำแข็งและเขย่า ตอนนี้นมกลายเป็น ไอศครีมแล้วนะครับเราต้องเทใส่แก้วนะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ตักเลยนะคะตัก ว้าว อันนี้เรามาทำมาจากนมโรงเรียนนะครับ ว้าวน่ากิน เคโรยเลยนะคะ โรยให้มันตกแต่งสวยงามนะคะ อุ้ย เสร็จแล้วครับพอรับประทานได้เลยนะครับวันนี้เราจะมากินดูนะครับกินดู กินดูนะครับ จะอร่อยแค่ไหน ครับ อืม อร่อย อร่อยมากเลยครับ